ครับสวัสดีครับพบกับ BankSiraphop อีกแล้วนะครับวันนี้ผมไปติดของเล่นมาใหม่ก็คือเป็นไฟอ่าเขาเรียกอะไรเป็นไฟป้ายอ่ะสองท้ายอ่ะของ XPANDER ครับสามเหลี่ยมน้อยๆตรงนั้นนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปให้ดูกันก็คือผมไปประมาณสั่งมาจาก Shopee ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับตอนนี้เป็นตอนกลางคืนนะครับผมผมอยู่ถนนเนาะอาจจะเสียงดังไปนิดนึง ก็เป็นไฟทับทิมด้านล่างนะครับผมเป็นไฟเตือนอ่าเวลารถจอดนะครับ ก็คือตรงที่แถมมากับรถอ่ะมันจะไม่มีไฟเนาะผมก็เลยไปติดเพิ่มเนาะเขาเรียกว่าไฟทับทิมอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมเขียนชื่อให้ดูแล้วกันครับถ่ายไปหยุดไปหน่อยเพราะว่ารถมันผ่านนะมันก็จะเสียงดังนี่นะครับกดปลดล็อกรถนะครับ มันจะมีไฟด้านล่างขึ้นนะคอยดูนะโอเคหนึ่งสองสาม นี่เห็นด้านล่างไหมครับ อืมไฟของ XPANDER กลางคืนน่ะสวยมากอยู่ละแต่ผมมีไอตัวล่างมาเพิ่มครับ อ่าอันนี้มันล็อกรถนะครับ ก็คือ XPANDER ถ้าเปิดกดปลดล็อกด้วยรีโมทนะครับถ้าไม่ไปกดปุ่มข้างประตูนะครับไฟมันจะค้างให้นะครับประมาณสามสิบวิเนาะอ่ะนี่ผมปลดล็อกให้ดู ถ้าเราไม่ไปเปิดประตูประตูก็จะล็อกคืน อ่าเห็นไหมครับมองไกลนี่โหสว่างมากอันนี้อยู่ในโรงจอดรถนะครับ นี่ผมห่างประมาณสัก สี่เมตรห้าเมตรถ้าถอยหลังมาอีกนี่ก็ประมาณหก หกเมตรแล้วครับ เห็นไหมไฟสว่างเนาะอันนี้ผมลดแสงลงนะ อ่าสวยนะ แต่ตรงพาดตรงที่ผมซื้อเนี่ยนะครับ อ่าจะได้แค่นี้ครับเป็นไฟ เป็นไฟเปิดตอนที่เวลาเราเปิดไฟหรี่มันจะเปิดขึ้น แล้วก็เป็นไฟตอนที่เราเปิดไฟหน้ามันจะขึ้นครับ แล้วก็จะมีไฟเบรกแต่ไฟเบรกนี้ผมทำให้ดูไม่ได้มันก็จะแดงขึ้นมาพร้อมกับไฟเบรกครับ อืม แต่ผมหาคนมาถ่ายให้ดูก็คือ อันที่ผมซื้อมาเนี่ย ในโฆษณาหรือว่าในรีวิวอ่ะ เห็นไหมครับ เมื่อเราเปิดไฟเลี้ยว อ่ะโอเค ปกติแล้วอ่ะไอ้ข้างล่างอ่ะมันจะกระพริบซ้ายหรือกระพริบขวาตามไปด้วยครับ หรือว่าเปิดไฟมา ไฟมา ไอ้ข้างล่างมันก็จะกระพริบ แต่อันของผมมันไม่กระพริบครับ คืออันที่ผมซื้อมาหรือว่ามันอาจจะถูกนะครับ มันก็เลยไม่มีตัวกระพริบมาด้วย อ่า แค่ห้าร้อยแต่ผมเห็นราคาร้านอื่นอ่ะ ประมาณแปดร้อยถึงหนึ่งพันหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ อ่า ผมเห็นสูงสุดประมาณนี้ แต่ผมก็ไปหาร้านที่ถูกที่สุด ได้ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะ ถ้าจำไม่ผิด ก็เลยได้ของมาประมาณนี้ครับ เป็นแค่ไฟเปิดโชว์ขึ้นมาครับ ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ อืม แต่ถ้าเพื่อนๆซื้อรุ่นนี้มันจะมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟมา อ่า แถมมาด้วยนะครับ กระพริบด้วย แต่ของผมไม่มีนะครับ นี่เห็นไหม ก็เลยพลาดตรงนี้ไปนิดหนึ่ง อ่า อันนี้ผมให้ดูระยะไกลๆนะครับ ประมาณ ห้าเมตร แต่มันก็สว่างนะครับ สวยเนาะ อ่า อันนี้ไฟท้ายของผมนะครับ ที่ผมไปติดเสริมขึ้นมา เพื่อนๆก็ไปหาร้านที่ร้านประดับยนต์ติดให้นะครับผม ผมซื้อมาห้าร้อยแล้วก็ให้ร้านประดับยนต์ติดให้อีกเพิ่มอีกเสียเงินเพิ่มอีกสามร้อยรวมเบ็ดเสร็จนี้ประมาณแปดร้อยกว่าบาทครับ แต่ถ้าผมซื้อราคาไอ้หลักพัน มันก็เสียค่าติดเพิ่มอีกประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยบาทนะครับผม ผมว่าตีไม่เกินห้าร้อยในค่าติดตั้ง ก็ประมาณพันห้าครับ ไม่เกินนี้ อืม แต่อันนี้ผมซื้อมาจาก เอ่อ Shopee ครับผม ร้านค้าใน Shopee นะ ไม่ใช่ว่า Shopee เขาทำเสียนะ อ่า หรือว่าไฟหลอดที่ผมมันได้มาแล้วมันเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แจ็คพอต ก็คือช่างต่อครบทุกสายนะครับ แต่ว่าได้แบบนี้ครับ เพื่อนๆก็เลือกร้านดูดีๆนะ เห็นไหมว่าไฟมันจะมีลายด้วยนะ อ่า แต่ถ้าเราซื้อถูกต้องอ่ะ ไฟมันจะวิ่งเป็นเส้นเลยครับ ฟีด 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 เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ อืม
ติดมันก็สวยดีนี่
อ่า เดี๋ยวปิดไฟกระพริบให้ด้วยนะ ปิดไฟกระพริบให้ด้วย
ปิด
ไฟกระพริบอะไฟเลี้ยวก็กระพริบอะไฟหมากอะอ่า โอเคครับ เดี๋ยวจะเหยียบเวลาเบรกให้ดูนะครับ เหยียบหน่อย อ่า มันจะจะแดงขึ้นมานะครับ แดงแดงแดง อ่า เดี๋ยวนะ ถ่ายให้ดูไกลๆอ่ะเหยียบ อ่า สว่างขึ้นเยอะครับ เป็นเหมือนไฟห้าตาเลยครับ นี่ อ่า หยุดเหยียบก่อน ปิดไฟเลี้ยวก่อน อ่า ไฟเดิมของเขาจะเป็นเส้นอยู่แล้วนะครับ นี่ เป็นเส้นแล้วก็มีไฟด้านบน ก็อันนี้ไฟที่เราติดเพิ่มขึ้นมาครับ เหยียบยัง อ่า เหยียบ อ่า มันจะแดงขึ้นมาเพิ่มครับ ปล่อยปล่อย อ่า มันจะแดงกว่าเดิมครับ ไม่ได้ไม่ว่ามีไฟเพิ่ม ไฟตรงนี้จะแดงขึ้น เหยียบ อ่า โอเค โอเค พอแล้ว
ก็ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ กิ้งกี้บ๊ายบาย